Uh. Yeah.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง YouTube Friday Channel ทุกท่าน พบกับผมอีกครั้งกับ ห้า ประเด็นหลังเกมที่สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับสโมสร พี เอส วี ไอโฮเฟ่น แบบสุดมันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ แปด นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามีประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจในเกมเกมนี้ แต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผมสามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก สิบเอ็ด ตัวจริงของผู้เล่นทั้งสองทีมกันก่อนเลยว่าทั้งสองทีมจัดตัวนักเตะคนไหนบ้างลงสนามในเกมเกมนี้ คลิปนี้จะไม่มีฟุตภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ เนื่องจากว่ามันหลังเกมมันจบปุ๊บผมก็ขึ้นเลย หาฟุตภาพและวิดีโอไม่ทันนะครับ แล้วก็ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปส่งแฟนทำงานแล้วก็กลับมาอาบน้ำไปทำงานของผมที่ออฟฟิศด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ทัน โอเค มาเริ่มจากเจ้าบ้านก่อน พี เอส วี มาด้วยระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ประตูเป็นวอเตอร์เบอร์นิเตส แผงหลัง สี่ คน แบ็กซ้ายมาริโอจูเนียร์ แบ็กขวาลิกคาสตอฟ คู่เซนเตอร์ สอง คนเป็นโอลิเวอร์ บอสคารีจับคู่กับอาร์มันโดโอบิสโป แผงกองกลาง สี่ คนนะครับ ปีกซ้ายเป็นอิสมาเอลไซบารี ปีกขวาเป็นโจฮานบากาโยโก มิดฟิลด์คู่กลางเป็นโจเอลเวอร์แมน ยืนคู่กับไทโก้แลนด์ คู่หน้าเป็นกัตทิว ยืนคู่กับริคาโดเปปี้นะครับ ส่วนทีมลิเวอร์พูลของพวกเรามาด้วยระบบการเล่น สี่ สาม สาม มีเควินเคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสา แผงหลัง สี่ คน แบ็กซ้ายซิมิการ์ด แบ็กขวาคอนเนอร์แบดลีย์ คู่เซนเตอร์อาจจะแปลกๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่าล็อบโบยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้าย คู่กับจาเรลคอนซ่า มิดฟิลด์สามตัวกลาง ด้านซ้ายเป็นเอเลียต ด้านขวาเป็นมอคคาเนล ตรงกลางเป็นวัตารุเอนโด สามประสานแดนหน้า ปีกซ้ายโคดิกาโป ปีกขวาเคียซ่า กองหน้าตัวเป้าเป็นเจ้าหนูแดนนะครับ เรามาดูรูปเกมกันสักเล็กน้อย เริ่มเกมมาลิเวอร์พูลนะครับ กับ พี วี อาร์เฟนเปิดแลกกันสนุกมาก ต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าใส่กัน แต่ว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าในช่วงแรก โดยที่ตัวรุกทั้งสามคนของทีมเราพยายามวิ่ง pressing แดนบอลนะครับ แต่ก็เป็น พี เอส วี นะครับ สามารถแก้ pressing ออกมาได้เกือบทุกครั้ง แต่ว่าในที่สุดก็เป็นลิเวอร์พูลของเราขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับ แล้วก็เป็นกักโป ยิงเข้าไป จังหวะนี้นะครับ เราได้ลูกโทษที่จุดโทษเนาะ ต้องชมเคียซ่าที่ขยันวิ่งไล่บอลนะครับ จนแผงหลังของ พี เอส วี พลาดไปทำฟาวล์เคียซ่าในกรอบเขตโทษ แล้วก็กักโปรับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบแปด แต่ก็นำได้ไม่นานครับ เพราะว่า เกมมันเปิดแลกกัน ทำให้ในนาทีที่ สามสิบห้า พี เอส วี ก็มาตามตีเสมอจนได้จากจังหวะที่บากาโยโก้หลุดเข้าไปบริเวณกรอบเขตโทษ แล้วก็ล็อกบอลด้วยเท้าซ้าย หลอกจนล็อบโบแล้วก็คอนซ่านะครับ หลงเหลี่ยมสไลด์สกัดบอลนะครับ แต่ว่า บากาโยโก้นะครับล็อกบอลเข้ามาที่เหลี่ยมเท้าขวาซึ่งจริงๆมันก็เป็นเท้าที่ไม่ถนัดของบากาโยโก้หรอกแต่ว่าก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับทำให้ พี เอส วี ไอเฟนตามตีเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากนั้นเกมก็ยังคงเปิดแลกกันอย่างสนุกอีกนะครับสู้กันแบบหมัดต่อหมัดเลยโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่เป็นฝ่ายได้ครองบอลมากกว่าและก็มีโอกาสมากกว่าจนแล้วจนรอดในนาทีที่สี่สิบก็เป็นเอเลียตนะครับก็ตามมาซ้ำลูกยิงของเคียซ่าจากนอกกรอบเขตโทษเนาะ ทำให้ ลิเวอร์พูลแซงนำ พี เอส วี ไอเฟนอีกครั้งหนึ่งเป็นสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าอีกห้านาทีถัดมาเจ้าบ้าน พี เอส วี ก็มาตามตีเสมอจนได้จากลูกยิงแสกหน้าของอิสมาเอลไซบารีและก็ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับริคาโดเปปี้กองหน้าของ พี เอส วี ก็มายิงประตูแซงนำเป็นสามประตูต่อสองจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับทีมลิเวอร์พูลของเราก็มีการเปลี่ยนตัวหลากหลายตำแหน่งนะครับโดยการที่เปลี่ยนเอาโรเบร์ตสันออกเอาวาตารุเอนโดไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนนะครับแล้วก็ส่งในส่วนของเจ้าหนูเทเอนโยนี่ลงสู่สนามแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันลงสู่สนามแล้วก็ สลับไปสลับมานะครับค่อนข้างมั่วไปหมดเลยแต่ว่าก็ดูแล้วก็เพลินตาดีนะครับเหมือนเรากำลังเฝ้าดูเด็ก เยาวชนของเราเติบโตนะครับผมเชื่อว่าในเกมเกมนี้นักเตะของเราก็น่าจะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าเพราะว่าเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับคนที่ล้ำค่าที่สุดก็คือเจ้าหนูอามาร่านันโลนะครับมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาทีที่แปดสิบเจ็ดทั้งทั้งที่เพิ่งลงเข้ามาเหยียบสนามในนาทีที่แปดสิบสี่ยืนอยู่ในสนามแค่สามนาทีไม่เกินสี่นาทีนะครับก็ปล่อยบอลตกพื้นแล้วก็ไปเตะไข่ของบากาโยโก้มั้งนะครับจนมันเป็นกองหลังตัวสุดท้ายอ่ะ ก็โดนไล่ออกจากสนามไปนะครับแล้วเกมนี้ก็จบ ไปด้วยสกอร์นี้นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลของเรานะครับก็ยังจบเป็นอันดับที่หนึ่งในรอบ league phase อยู่ดีเพราะว่าบาร์เซโลนาเสมอกับอตาลันตาสองประตูต่อสองนะครับ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดในรูปเกมแล้วก็รายละเอียดของเกมนะครับเพื่อนๆลองไปหาในส่วนของไฮไลท์ดูเอาแต่ถ้าใครหา full match ดูได้ก็แนะนำครับสนุกดีโอเคจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้กันบ้างดีกว่าว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจผมมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ประเด็นเอามาฝากเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเรามาดูประเด็นแรกกันก่อน สล็อตพักตัวหลักส่งตัวสำรองลงสนามในเกมนี้ถึงเก้าคนแล้วเป็นการลงเล่นเกมยุโรปในถ้วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับและตัวสำรองที่ลงสนามในเกมนี้ล้วนแล้วจะเป็นเยาวชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเจเดนแดน เจมแมคคาเนลไทเลอร์มอร์ตันเทเอนยูนี่แล้วก็อามาร่านันโลเป็นต้นนะครับและแต่ละคนก็พอที่จะมีผลงานที่ใช้ได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะเจมแมคคาเนลนะครับในครึ่งแรกเล่นได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูครึ่งแรกนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาแตะบอลแล้วก็ชากบอลหนีหลบนักเตะของ พี เอส วี ประมาณ สองสาม คนนะครับ จังหวะนั้นเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ผมนี่อึ้งเลยว่าเออใครเนาะผมก็มองเออหมายเลขเจ็ดสิบสามมั้งนะผมจำไม่ผิดเออเล่นดีจริงๆนะครับ เพื่อนๆลองไปหา full match หรือไฮไลท์ดูกันนะครับ เราจะเห็นว่าเจมส์แมคคอนเนลในครึ่งแรกเล่นดีมากแต่ในครึ่งหลังนะครับ ก็ ด้วยรูปเกมมันเปิดแล้วก็ได้เล่นนอกบ้านไปเล่นในถิ่นของ พี เอส วี เนาะบวกกับเราโดนใบแดงด้วยฟอร์มการเล่นของแมคคอนเนลก็เลยค่อยๆหายไปในที่สุดนะครับ มาสู่ประเด็นที่สอง ตัวหลักที่พักไปและไม่ได้ลงสนามในเกมนี้สล็อตและทีมงานตัดสินใจได้ถูกต้องเลยทีเดียว เพราะสุดสัปดาห์นี้การที่ลิเวอร์พูลของเราออกไปเยือนสโมสรบอร์นมัธที่มีฟอร์มการเล่นกำลังดีวันดีคืน ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญ และถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราต้องรักษาระยะห่างของแต้มไว้ ไม่ให้ทีมที่กำลังไล่ตามเรามาได้มีโอกาสสร้างความกดดัน ดังนั้นเกมที่เราออกไปเยือนสโมสรบอร์นมัธลิเวอร์พูลของพวกเราไม่มีทางเลือกครับ ต้องบุกไปชนะให้ได้ ดังนั้นเกมที่แพ้กับสโมสร พี เอส วี ไอโฮเฟ่น ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่แปดด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนี้ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะว่าตัวหลักของพวกเราทั้งเก้าคนไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ ในส่วนของเวอร์จิลฟานไดค์ไลอันกาเฟนเบิร์กแล้วก็อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เทนอาโนทั้งหลายเหล่านี้ได้พักเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความสดที่จะเอาไปบทสู้กับบอร์นมัธในสุดสัปดาห์นี้ ถือว่าอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานตัดสินใจได้ถูกต้องครับ ประเด็นที่สาม ประสบการณ์ของพวกดาวรุ่งทั้งหลายที่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้ จะช่วยพัฒนาการให้พวกเด็กๆของพวกเรานะครับ มีประสบการณ์ในการเล่นมากขึ้น โดยเฉพาะในเกมนี้ถือว่าเป็นการลงสนามในฟุตบอลทั่วยุโรปที่ใหญ่ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก น้อยทีมมากนะครับ หรือว่าน้อยคนมากสำหรับดาวรุ่งอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ปี ที่จะได้รับโอกาสลงสนามในแมตช์ใหญ่แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนได้ประสบการณ์อย่างมากมายเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหนูอามาร่านันโดที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับ คือช็อตนี้ผมเข้าใจน้องมันนะครับ ประสบการณ์น้อยเพิ่งลงมาไม่ทันไร บากาโยโก้ก็มีประสบการณ์มากกว่ามีความเร็วมากกว่า แล้วเจ้าหนูนันโดดันไปปล่อยบอลตกพื้นอีก ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ ไปทำฟาวล์บากาโยโก้โดยที่ไม่ตั้งใจ ผมสังเกตว่านันโดนันโลก็ไม่ได้เห็นบากาโยโก้ที่ที่มาทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็ได้ระยะก็พยายามจะเตะบอลเคลียร์ทิ้ง แต่ว่า บากาโยโก้เขาถึงบอลก่อน ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกก็ต้องให้ใบแดงไล่ออกจากสนามไปเนาะโอเค ก็ถือว่าได้ประสบการณ์มากขึ้นสำหรับดาวรุ่งทั้งหลาย ประเด็นที่สี่ซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายในคลิปคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวผมต้องไปส่งแฟนทำงานก่อน เอ่อความโชคดีของลิเวอร์พูลครับมีให้แฟนบอลอย่างพวกเราได้เห็นอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ในนัดนี้ เราก็ยังเป็นแชมป์ในรอบลีกเฟสอยู่ดี แถมตัวหลักได้พักกันแบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นโจต้าโกเมส ที่สามารถลงสนามฝึกซ้อมได้แล้ว โมซาร่า อลิซิสแม็กลิสเตอร์ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ อลิซงเบเกอร์ เวอร์จิลฟานไดและอันกาเฟนเบิร์ด รวมถึงในรายของหลุยส์ดิอาร์ต พวกนี้นะครับได้พักกันแบบเต็มที่ ถ้าในเกมคาราบาวครับ ที่นัดที่สองที่เราจะต้องรับ การมาเยือนของสเปอร์ซึ่งนัดแรกเราแพ้สเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ใช่ไหมถ้าเกมคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองเราพลิกกลับมาชนะสเปอร์และก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ และ อะไรหลายๆอย่างเริ่มเป็นใจผมมองว่า timing ของลิเวอร์พูลตอนนี้เรียกได้ว่ามันกำลังจะสมบูรณ์แบบ ถ้าเราได้สักถ้วยหนึ่งมาครองไว้ก่อนอาจจะเป็นคาราบาวครับ เราได้มาครอบครองไว้ก่อนผมว่าโอกาสที่เราจะได้ถ้วยใบต่อๆไปในฤดูกาลนี้ผมว่าก็ไม่ไกลเกินเอื้อมผมว่าหลายๆคนก็ตั้งความหวังสี่แชมป์ใช่ไหมผมเองก็ตั้งความหวังสี่แชมป์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องก้าวไปทีละนัดยังไงก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์ลิเวอร์พูลของพวกเราด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งแฟนแล้วรีบกลับมาอาบน้ำไปทำงานก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไม่มีฟุตภาพและวิดีโอนะครับเอาแบบล้วนๆห้วนๆเลยยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ